ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง All Movie เมื่อความรักก่อตัวขึ้นในเวลาที่ชีวิตกำลังเริ่มนับถอยหลังตอนที่ 12 กันนะคะและหากคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เชิญมารับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ในฉากจินตนาการพระเอกและนางเอกไปโรงภาพยนตร์ด้วยกันเพื่อรับชม Love in White และในโรงหนังก็มีคนสองคนอยู่แล้วผู้ชมสองคนได้บอกว่าหนังน่าเบื่อนางเอกและพระเอกที่ได้ยินก็ไม่ถือสากับหัวเราะแซวอย่างอารมณ์ดี ในปัจจุบันทั้งสองคนตัดสินใจใช้เวลาที่มีให้มีความสุขนางเอกได้บอกกับพระเอกว่าตอนนี้เธอมีความสุขจริงๆและทั้งสองคนก็ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างตอนจบของหนังใหม่ตอนจบปลายเปิดกยูวอนกำลังจะตายแต่ผู้ชมไม่เห็นเธอสิ้นลมจริงๆเธออยู่ในอ้อมแขนของฮอนซังและประโยคสุดท้ายก็เป็นข้อความแห่งความหวังเมื่อทุกคนได้ทราบตอนจบถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่ออ่านบทนั้นส่วนจองอูก็ถามว่าเขาต้องร้องไห้ไหมแต่พระเอกกลับบอกว่าไม่ต้องร้องไห้เพราะเขาเชื่อว่าความรักของกยูวอนและฮอนซังจะทำให้ผู้ชมมีแรงใช้ชีวิตต่อไป อีกด้านหนึ่งซอนยองสารภาพกับนางเอกว่าเธอเลิกลากับจองอูแล้วเธอได้บอกว่าเธอกลัวการอยู่คนเดียวจนเผลอทำร้ายคนรอบข้างนางเอกเลยปลอบใจเธอไปว่าเธอแข็งแกร่งพอที่จะหลุดพ้นจากความโดดเดี่ยวได้เสมอ ในงานกินเลี้ยงของทีมฮงเผลอคอยดูแลจูบยองอย่างไม่รู้ตัวจนทุกคนพากันแซวแต่ก็ดันเบี่ยงประเด็นไปอยู่ที่ซอนมิงและคุณโจที่เริ่มสนิทกันมากกว่าคำว่าเพื่อนและคิมฮยอนซอนได้บอกกับนางเอกว่ามะเร็งของเขาได้กลับมาอีกครั้งเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่นางเอกเป็นคนสอนให้เขารู้จักการใช้ชีวิตทั้งสองจึงทำสัญญากันว่าจะใช้ชีวิตทุกวันให้เต็มที่มากที่สุด วันสุดท้ายของการถ่ายทำได้มาถึงหมอลีมาที่กองถ่ายในที่สุดนางเอกดีใจแต่ก็อดเสียใจไม่ได้เพราะว่าบรรยากาศความสุขกำลังใกล้จะจบลงแล้วและระหว่างที่พระเอกกับนางเอกพูดถึงเรื่องของกยูวอนก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังพูดถึงตัวเองทั้งสองคนได้สรุปว่าตราบใดที่ฮอนซังยังรักกยูวอนอยู่เธอก็จะไม่มีวันถูกลืมการถ่ายทำฉากสุดท้ายซึ่งเป็นฉากของหนังนางเอกได้อยู่ในอ้อมกอดของจองอูแต่เธอกับพระเอกกลับจินตนาการว่าตัวเองกำลังอยู่ในฉากนั้นนางเอกค่อยๆหลับตาและนึกถึงภาพแม่ของเธอเธอกลัวการที่จะปล่อยมือจากคนที่รักแต่แม่ของเธอกลับปลอบโยนและบอกว่าแม่รู้สึกทุกครั้งเวลาลูกคิดถึงและเมื่อนางเอกลืมตาขึ้นการถ่ายทำวันนั้นก็สำเร็จและเสร็จสิ้นหลังจากการถ่ายทำขั้นตอนตัดต่อก็เริ่มขึ้นแม้พระเอกจะยุ่งกับงานแต่พระเอกก็ยังคงหาเวลามาอยู่กับนางเอกให้ได้ทั้งสองคนไปเดทด้วยกันและไปดูหนังด้วยกันและนางเอกก็รู้ว่าชีวิตตัวเองใกล้จะจบลงแล้วเธอก็แบ่งเวลาไปใช้กับคโยยองเพื่อนสาวที่ใจดีและอยู่กับเธอมาโดยตลอด ในที่สุดฤดูใบไม้ผลิก็มาถึง นางเอกและพระเอกเก็บดอกซากุระด้วยกัน นางเอกได้พูดออกมาอย่างอ่อนโยนว่า หวังว่าคุณจะมีความสุขจริงๆ อย่างที่แสดงออกมานะ พระเอกเลยตอบกลับไปว่า ผมมีความสุขจริงๆ และดูเหมือนว่านางเอกจะรู้แล้วว่านี่คือปลายทางของเธอ เธอเพียงไม่อยากบอกพระเอกเพราะไม่อยากให้เขาต้องมาเศร้า จากนั้นเราจะได้เห็นชีวิตคนอื่นๆในทีม ซอนมินและคุณโจกลายเป็นคู่รักกันอย่างเต็มตัว เอดีฮงกำลังเขียนบทภาพยนตร์เรื่องใหม่ เอเจนต์โกกับซอนยองก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ส่วนคโยยองก็กลับไปทำงานตามที่เธอฝัน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด Love in White เวอร์ชันรีเมคได้ออกฉายแล้ว ฉากต้นที่เห็นในตอนต้นเป็นเพียงภาพในจินตนาการของพระเอก เพราะความจริงแล้วนางเอกได้จากไป ในความเป็นจริง โรงภาพยนตร์เต็มไปด้วยผู้ชม และหนังก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง และหากนางเอกยังมีชีวิตอยู่ เธอก็คงเป็นนักแสดงสาวที่มีความสามารถ เมื่อหนังจบลงพระเอกเดินออกมาจากโรงหนัง น้ำตาคลอมองภาพโปสเตอร์ของเธอ เวลาผ่านไป1 ปี แจอินกับคโยยองกลายเป็นเพื่อนรักกัน ใช้เวลาที่ร้านอาหารของจูบยอง ส่วนซึงวองเองก็รู้สึกเหมือนเดจาวู เมื่อเห็นภาพเอดีฮงกำลังเปิดกองภาพยนตร์ใหม่ และทั้งสองคนก็คัดนักแสดงหญิงหน้าใหม่เข้ามาเป็นนางเอก ส่วนหมอลีชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป เพราะว่าหลังจากที่นางเอกจากไป เขาก็มักจะมาดูหนังกับพระเอกเป็นประจำ หนังเรื่องใหม่ของเอดีฮงเริ่มการถ่ายทำ ทีมงานก็เป็นชุดเดียวกันกับภาพยนตร์รีเมค จองอูมารับบทเป็นพระเอก และซอนยองก็มาเป็นแขกรับเชิญ มาแสดงในบทอดีตคนรักของเขา ทั้งสองคนก็ร่วมงานได้อย่างดี ส่วนคุณโจเองก็แอบมาส่งขนมให้ซอนมินอยู่เป็นประจำ แต่ทว่าพระเอกชอบมาแอบแย่งขนมไปตลอด ก่อนที่จะเปิดเผยออกมาว่าพระเอกไม่ได้เจอทีมงานมายาวนานกว่า1 ปี ซึ่งวอนเองก็มาดูแลและถามไถ่ แต่พระเอกกลับตอบมาว่าเขากำลังเขียนบทภาพยนตร์เรื่องใหม่อยู่ พระเอกได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเดิม เอดีฮงและจูบยองก็มาช่วยกันย้ายของ ดูเหมือนว่าคโยยองและจูบยองกำลังจะแอบคบกัน และในบทภาพยนตร์เรื่องใหม่ นางเอกก็มีส่วนช่วยเขียน เพราะว่าตอนที่นางเอกกำลังจะจากไป เธอได้ตั้งใจทำคลิปหนึ่งขึ้นมาให้พระเอกโดยเฉพาะ ในคลิปนั้นนางเอกได้พูดว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่ เวลาที่คุณคิดถึงฉัน แต่คิดถึงจริงๆนะ ฉันจะได้รู้สึกได้ ไม่นานนักพระเอกก็เริ่มการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ และพระเอกของเขาก็ได้รับเชิญโดยคังฮุน คังฮุนได้พูดอย่างไม่เข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจความโรแมนติกของตัวละครเลย พระเอกยิ้มบางๆแล้วอ้างคำพูดของนางเอกมาว่า เวลาที่จะรักใครคุณก็จะรู้เอง และเราก็จะได้เห็นว่าพระเอกกลายเป็นคนที่บันทึกภาพทุกครั้งเวลาที่เขาจะไปไหน เหมือนกับที่นางเอกเคยทำ เขาจินตนาการว่าเธอนั้นเดินเข้ามาหาเขาอย่างอ่อนโยน แม้เธอจะจากไปแล้ว แต่เธอก็ยังอยู่ในทุกลมหายใจของเขา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ หากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ